สวัสดีครับ มาพบกับช่องเสือลายลาซานนะครับ วันนี้นะครับอยู่บ้านจบกนะครับตำบลโคกยางครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ กำลังขึ้นโครงครับกำลังขึ้นโครงนู่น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 มาจะพามาดูครับตามมาครับไป มาแล้วแบกเลยนะครับ ตามมาครับจะพามาดูนะครับ ครับ ตอนนี้เราขึ้นโครงได้ ชั้นที่4แล้วนะครับ ลงของเที่ยงนะครับ ลงของเที่ยงวันนี้ลงของเที่ยง ตามมาเลยครับผมมาพามาเขากำลังจะลงตู้เบสครับ วันนี้คนน้อยนะครับ ดู ช่างหวานนะครับ ช่างหวานวันนี้แบกตู้นะครับ ช่างของเราช่างหวานเนี่ยสุดยอดไหมครับวันนี้ ช่างหวานนะครับแบกตู้เลยครับ สงสัยคลิปนี้ท่านผู้ชมจะดูเยอะนะครับนี่สงสัยถ้าไปลงคลิปมานี่ วันนี้ช่างหวานแบกตู้เลยครับ ติดตามครับติดตาม มาดูขึ้นโครงบ้างครับบางคืนขึ้นโครงบ้างมีใครบ้างมาดูกันเลย วันนี้เราพนักงานน้อยนะครับ วันนี้ ตาเล็กนะครับตาเล็ก คนเดิม เพิ่มเติมคือหล่อขึ้นนะฮะ
พนักงานไม่น้อยนะครับ
บอกว่าหล่อขึ้นนี่เอ้ย เขินเลยเนาะเขินเลยครับมาดู
พนักงานไม่น้อยนะครับมีแต่คนใหญ่
นี่อันนี้พระเอกหนังของเรานะครับพระเอกหนัง โป๊นะครับพระเอกหนังประจำหน่วยนะฮะประจำหน่วย559นะครับเสื้อสีเขียวนู่น ตาศักนะฮะตาศักโอ้โห วันนี้ลมแรงลมค่อนข้างแรงนะครับ ดูเสื้อตาศักปิวว่อนเลยครับ ลมแรงครับนู่นตาเอิ้งนะครับ ตัวเล็กๆนะครับแต่ตาเอิ้งว่าอย่างอื่นไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ ตะโกงหนังโป๊นะครับ หลังทานข้าวเสร็จนะครับเราลงของเที่ยงนะครับ มาถึง10:30นะครับมาถึง 10:30เราลงของเที่ยง เดี๋ยววันนี้จะลองขึ้นโครงรอบสองนะครับจะเป็นยังไง
เอาชั้นสุดท้ายเลย สุดท้ายเลย
ไม่กล้าพูดไปงั้นแหละเข็ดแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอาติดตามชมเรื่อยๆครับผม มาดูเขาลงตู้เบสนะครับ ช่างหวานครับมาดูช่างหวานครับ วันนี้8คนครับพนักงาน8คน มีช่างหวานมาช่วยเป็น9โชเฟอร์อีก10ผู้จัดการด้วย11นะครับ
คนไทยอีก12
ผม <laughs> ทั้งหมด12คนนะครับแต่ พนักงานเรามีแค่8เลยครับวันนี้คนน้อยครับสงสัยติดภารกิจนะครับ
ไม่มัน
คัดดาวครับ
8 คนครึ่ง
8คนครึ่งนายครึ่งหนึ่งอ้วนนะ เย้ถูกใจเนาะ
ไอ้อ้วนมันเต็มก็ครึ่ง
ไอ้อ้วนอ๋อไอ้อ้วนมันไม่เต็ม อ๋อเข้าใจแล้วไอ้อ้วนมันไม่เต็มเลยมันครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็8
ไปคนครึ่ง ไหนเราลงตัวเบสนะครับ ใช้ดอก อะไร double X
เลข21 นิ้ว
ใช้ดอก double X นะครับ ไว้เท่าไหร่นะ
21 นิ้วไว้5
21 นิ้วไว้5วาซ่านเพราะว่า
1,800 วัตต์
1,800 วัตต์เฮ้ยอะไรจะแรงขนาดนั้น
เขาถึงเมื่อให้ โยชนิด
ช่างหวานครับใส่กางเกงทหารนี่ครับนี่ช่างหวานนี่
ไอ้เนี่ยขอให้เนี่ยคือไอ้เนี่ยขอ
ช่างหวานว่า ทำได้ทุกอย่างนะครับ ช่างหวานว่าช่วงนี้เอาหมดเลยครับท้องลายท้องไม่ลายเอาหมดเลยครับช่วงนี้ช่วงโควิด <laughs> เห็นโพสต์เมื่อวาน ลายไม่ลายจัดหมดนะครับวันนี้เลือกไม่ได้ครับ ติดตามครับผม ครับมาดูมุมกว้างๆบ้างครับมุมกว้างๆจะแพนภาพซ้ายขวาให้ดูนะครับ หมู่บ้านติดทุ่งนานะครับหลังท้ายบ้านเป็น ทุ่งนานะครับ อันนี้หน้าจอนะครับ เราจะให้ พามาดูบ้านเจ้าภาพนะครับ นี่บ้านเจ้าภาพครับ งานทำบุญกระดูกครับงานทำบุญกระดูก อยู่บ้านเจบกนะครับ วันนี้ลงจอ24 เมตรนะครับ นี่คือบ้านเจ้าภาพ จะประมาณนี้นะครับ ทำบุญกระดูกครับ วันนี้อยู่บ้านจบกตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ไป พาไปดูต่อนะครับตามมาครับ ไป อ้วนเหลืองอ้วนเหลือง วันนี้เรา8 คนครึ่งนะครับโอ้ย7 คนครึ่งนะครับ7 คนครึ่ง <laughs> จังหวานคิดได้ไง
เด็กหน่วยมัวแต่เมางานเลี้ยง
งานเรียกใคร
น็อกมาไม่ได้เหล้าเยอะ
อ้วนแหลนนอกอ่ะ
กินอยู่เมื่อคืนจนตี 2กว่าเมื่อคืนเขาดาว
ดากนี่หนาวกันหนาววันนี้ใครจะไปเข้า
ก็เอาไม้มาก็
ไปนอนบนดวงดาวอย่างเงี้ย
ครับชมครับชมต่อครับผม ตอนนี้เราขึ้นโครงได้ชั้นที่1 2 3 4 5เริ่มชั้นที่5แล้วครับ วันนี้มี7ชั้นนะครับ7ชั้น จอ24 เมตรจอ24 เมตรด้วยกัน ตามครับติดตามชมเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ วันนี้เราหันจอเข้า ทาง บ้านเจ้าภาพนะครับเราไม่ได้ หันจอ ตรงตามพื้นที่นะครับ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงแรงมากครับ ติดตามครับติดตาม ตอนนี้เราลงตู้เบสเสร็จไป ข้างซ้ายมือเสร็จไปหนึ่งข้างแล้วครับ รอ ลงอีก ฝั่งขวานะครับฝั่งขวา เรากำลังจะหาหนทางไปอยู่นี่ครับ ว่าจะขึ้น ข้าม ต้องขุดนะครับ ถ้าไม่ขุดก็หารถมาดันนะครับมัน ถ้างั้นก็แบกครับ มีอยู่สอง ทางถ้าไม่เอารถมาดันก็แบกลงมันเป็นคันนาครับข้ามไปไม่ได้นะครับคันนา ครับผมติดตามครับผมติดตาม นะครับ จะพามาชมต่อนะครับ มาดูว่าเขาทำงานไปถึงไหนแล้วครับมาครับตามมาครับผม มาดูกันเลยครับมาดูกันเลยต่อเลยครับ ตอนนี้เราโครงเราขึ้นเสร็จแล้วนะครับขึ้นโครงปักธงเรียบร้อยนะครับ ส่วนตู้เบสฝั่งซ้าย เรียบร้อย ฝั่งขวา เรียบร้อย ตอนนี้เขาน่าจะลงเสียงกลางครับเรามาชมต่อนะครับ ตอนนี้ลงกลางทุ่งนาครับ ลงกลางทุ่งนา ทุ่งนาติดหมู่บ้านนะครับ ชมต่อเลยครับ มาตามมา ตอนนี้เราลงเสียงกลางครับ ลงเสียงกลางอยู่ อ้วนออกแรงหน่อยอ้วนเอ้ย อะไรวะ มันดูพระเอกหนังครับนั่งสบายเลยดูเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆครับ นั่งชิลมากครับนั่งชิลมาก สุดยอดแท้นั่งมา ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่มุมหลังจอครับ มีเถียงนาน้อยนะครับมีเถียงนาน้อยผมจองครับ จอง ว่าจะ คืนนี้ผมว่าจะนอนนี่นะครับนอนไง น่าจะนอนได้3ท่านนะครับ3 ถึง 4ท่านนะครับวันนี้จองครับจอง ข้างสระนะครับข้างสระ น้ำใสครับน้ำน่าอาบมากครับ <laughs> น้ำใสเพิ่นเลย นี่ครับ เถียงนาน้อยนะครับคืนนี้จะนอนนี่แหละครับ มุมหลังจอนะครับติดตามครับผมโอเค ตรงนี้น้ำใสนะครับเขามีแมคโครมาขุดนะครับอาบได้นะครับตรงนี้ หลังจอนะครับลมแรงมากครับ ลมแรงครับจะซูมให้ดูนะครับ อย่างแรงครับลมอ่ะ ดูธงครับดูธงสังเกตดูที่ธงครับ ขึ้นจอ24 เมตรจอใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะใส่ผ้า24 เมตรได้หรือเปล่านะครับสงสัยจะแปะ18 เมตรนะครับดูแล้วครับดูธงดูธงลมแรงมากครับตอนนี้ครับ ติดตามครับผมไปดูเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อครับผม มาเลยครับมาเลยเรื่อยๆครับชมเรื่อยๆ ลมแรงครับลมแรงแรงจริงนะครับแรงจริง แรงจริงไม่ได้โม้ ไปครับ มื้อนี้ตอกเป็นยังไงในหัวหน้าลูกพี่
โอ้สำบาย
สำบายแห้ง
สำบายแห้ง
แค่วางคอนซื้อกันลงแล้ว
ท้องหน้าบ่ต้องห่วง
ยิ้มกุ้ยเลย กินหมู
นี่นะ
กินหมูแม่นบ่มื้อนี้
ไปหน้าเนาะ
โอเคครับติดตามครับติดตาม มาดูอีกมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ วันนี้โชเฟอร์ผู้จัดการ ช่างหวานนะครับวันนี้จะมีทั้งหมด8คนนะครับ โอ้ย มีไม่ถึง8คนครับเขาว่ามี7คนครึ่งนะครับ อ้วนไม่เต็มนะครับอ้วนนับเป็นครึ่งคนครับคนครึ่ง ช่างหวานตอนนี้อยู่บนรถนะครับ โอเคครับผมติดตามครับติดตาม โอ้ เข้าร่มก่อนครับเข้าร่ม ร้อนครับร้อน ถึงจะมีลมแต่ก็ร้อนนะครับไม่ได้วันนี้ไม่ได้เอาหมวกมาเลย หมวกหายไปไหนไม่รู้ จะเสร็จแล้วนะครับเราลงของเที่ยงนะครับเที่ยงตรงเราลงของครับเรามาถึงประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่งน่าจะเกือบ11 โมงนะครับเราลงของกินข้าวแล้วก็ลงของเที่ยงครับผม หามุมหลบแดดอยู่นะครับ บ้านเจ้าภาพเราติดทุ่งนาครับนี่บ้านเจ้าภาพ งานทำบุญกระดูกนะครับ น่าจะงานทำบุญกระดูกเลย สะเทือนตับแน่นอนนะครับวันนี้นะครับ เรื่องด้านขอใช้เสียงนะครับผ่านฉลุยนะครับเขตอำเภอนี้นะครับ ถามผู้จัดแล้วครับถาม เจ้าภาพแล้วบอกว่ามีใบรับรองมีถ้าตำรวจมาอะไรเนี่ย มีใบพร้อมยื่นให้ทันทีเลยครับมันต้องอย่างนี้สิครับ ลองเตรียมพร้อมอย่างนี้ครับ โอเคนะครับผมติดตามครับไป เดี๋ยวเราจะพามาดูตอนนี้เขาจะลงแท่น power ลงแท่น เครื่องฉายนะครับ มาครับมาตามมาจะพามาดู
ด้านหนึ่งพลิกพลิก
วันนี้ไอ้คมไม่มานะครับ วันนี้ ตาอึ้งนี่เลี้ยงเองไม่รู้ไม้อันไหนเป็นไม้อันไหน
อืมโห เมนทั้งสั้นเลย
มั่วแล้วตาอึ้งนี่มั่วแล้ว
จังสั้นเลยจังสั้นเลย
<laughs> อย่างหน้านี่อย่างหน้านี่
เมน
เอาไว้บอกเราว่า บอกแล้วเอาที่ผิดมานี่ไอ้ไม่ใช่เอาไอ้นั่นน่ะมาเขียนมาเลข
ไหน
เออใส่แล้วเขียนเลขไปเลย1 2 3 4 5
ไม่เห็นได้
ไม่ค่อยเห็นเขาอ่ะ
ตอนนี้ตู้เบสสายขวาเราลง เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นโครงก็ขึ้นเรียบร้อยรอลงเนี่ยแท่น power แท่น power นะครับ กับตั้ง
เขียนไปเลยไง
เครื่องฉายนะครับ ครับผม นะครับ ขอ จบคลิปไว้ เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ กด Subscribe ช่องเสือร้ายลาซานครับ ฝากช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับผมไปละ บ๊ายบาย